แดดก็ส่อง มาอัปเดตต้นตะไคร้ปลูกในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย อันนี้ตัดใบออกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าตอนตัดนะไม่ได้ทำคลิปพี่น้องจ้า พอแดดร้อนก็อยากทำคลิป เนื้อพี่น้องมุมแสงบ่ได้ เนี่ยค่ะมันมันคือแบบว่าโตเต็มที่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่เก็บเต็มกระถางแล้วนะคะ เดือนหน้า เดือนหน้าอากาศก็เริ่มสี อ่าอุณหภูมิจะลดลงเนาะ ก็จะเก็บ เอาแต่หัวมันเนี่ย เอาแต่ต้นมันเนี่ยค่ะ เข้าช่องฟิตเอาไว้ ได้กินเมิดปีเมิดศาสตร์พี่น้องจ๋าถ้าเฮ็ดวิธีนี้ พอจะเข้าหน้าร้อนเราก็ปลูกใหม่ ต้นที่เราจะทำพันธุ์เราก็แช่น้ำช่วงโคนเอาไว้ ให้มันแตกรากใช้ใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศไม่อุ่นเนาะ นั่นแหละค่ะ พอมันออกหากหลายเราก็มาปลูก ช่วงร้อนมันก็จะเริ่มเติบโตแบบนี้ มันก็งาม พอมันแตกเต็มกอแบบนี้ค่ะ เต็มกระถางแบบนี้เราก็เก็บออก รื้อออกทั้งกอนะ แล้วก็ปลูกใหม่ หัวตะไคร้เราก็เข้าช่องฟิตเป็นอยู่แบบนี้ได้กินเมื่อปีเมื่อศาสตร์พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ อยู่ในประเทศออสเตรเลีย ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ นี่ละเทิงบ่หก ว่าเป็นงามเป็นไม้ประดับใดพุ่นละ ข้างๆกันก็จะเป็นใบกะเพรา เมื่อกี้ก็เพิ่งตัดที่ที่มันแตกยอดแล้วก็เป็นดอกเนี่ยค่ะ พอเริ่มเป็นดอกแบบนี้เราก็ตัดตัดแต่งกิ่งออกไปไปปรุงอาหารไปทำอะไรก็ได้เนาะ ไปปรุงอาหารเมาพิษว่าแมนทำอะไรก็ได้ <laughs> มันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ มันบ่ตายดอกพี่น้องเฮ็ดเบิง เสียวงามปานใดเนี่ยเบิงไกลๆเนี่ยค่ะ ใบกะเพรา จะเอางามปานใดหอม พี่น้องจ้าปลูกไว้ต้นเดียวนี่แหละสามปีเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ ต้นนี้เข้าปีที่สี่แล้ว พอมันเป็นดอกเยอะๆเราก็ตัดแต่งกิ่งมันออกไป มันก็จะแตกยอดใหม่ออกมา เมื่อปีเมื่อศาสตร์งามเมื่อปีเมื่อศาสตร์ ค่านี่ก็ไม่ได้แตกกอดอกพี่น้องมันเป็นต้นนอนๆฉันก็ ดึงขึ้นมาลวกกินกับป่นกับแจ่ว คือบ้านเฮา พี่น้องจ้าพื้นที่น้อยๆปลูกผักสวนครัวในต่างแดน ขอบพระคุณทุกท่านพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ